สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ ผู้ใดกำลังเจอปัญหา เป็นหนี้ท่วมหัว หนี้ล้นพ้นตัว หาเงินลำบาก ให้สวดคาถานี้ จะเกิดปาฏิหาริย์ หาเงินได้คล่อง จากย่ำแย่ ก็จะกลับมาดีขึ้น พบช่องทางทำมาหากิน มีเงินปลดหนี้สิน ชีวิตสุขสบายมากขึ้น มีเงินทองไหลมาเทมา มีหนี้กี่ล้าน ก็หาเงินมาปลดหนี้ได้โดยง่าย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูปะจะ เทสวาโส จะปุเพ จะกะตะ ปุญญาตา อัตตะสัมมา ปณิธิ เอตัมมัง คะระมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพทา ปฏิรูปะจะ เทสวาโส จะปุเพ จะกะตะ ปุญญาตา อัตตะสัมมา ปณิธิ เอตัมมัง คะระมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพทา ปฏิรูปะจะ เทสวาโส จะปุเพ จะกะตะ ปุญญาตา อัตตะสัมมา ปณิธิ เอตัมมัง คะระมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพทา ปฏิรูปะจะ เทสวาโส จะปุเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะกะตะ ปุญญะตา อัตตะสัมมา ปะณิธิ เอตัมมัง คะละมุตตะมัง สวัสดิลาภัง สุขังชะยัง ภะวันตุเม อะระหัง วันทามิ สัพพะทา ปะติรูปะจะ เทสวาโส จะ ปุพเพ จะ katapuññatā attasammāpaṇidhi etammaṅgalamuttamaṃ. Savaddilābhaṃ sukhaṃ jayaṃ bhavantu me. Arahaṃ vandāmi sabbadā. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi etammaṅgalamuttamaṃ. Savaddilābhaṃ sukhaṃ jayaṃ bhavantu me. Arahaṃ vandāmi sabbadā. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi etammaṅgalamuttamaṃ. Savaddilābhaṃ sukhaṃ jayaṃ bhavantu me. Arahaṃ vandāmi sabbadā.